ลมทะเลพัดเรื่องราวทะเล ริมทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่ง ใต้ทะเลเคยมีปะการัง แต่ต้องพังพ่ายไปเพราะใจคนในทะเลมีกุ้ง
สวัสดีค่ะพบกับอีฉันมาดามนัทกับรายการภาษาไทยไม่ยากเลยอะ
ทะเลสุขคนสุข
แหล่งรวบรวมความรู้คู่ความบันเทิงทางภาษาที่พาพวกคุณไปหา และได้สาระ
ทะเลก็มีชีวิต ทะเล
นี้นะคะมาดามนัทก็จะพาทุกคนไปเรียนรู้กับสระเอ สระเอคือไม้หน้าซึ่งจะวางอยู่หน้าพยัญชนะ ตัวอย่างเช่นคำว่า เก เป เย เป็นต้นค่ะ ประโยคที่ประกอบด้วยสระเอเช่นทะเลก็มีชีวิตอ้ออ้ออ้อทะเลก็มีหัวใจอ้ออ้ออ้อไปเที่ยวทะเลกันไหมอ้ออ้ออ้อคือคำว่าคือคำว่าทะเลค่ะ
ทะเลให้คงเป็น
สำหรับวันนี้รายการภาษาไทยไม่ยากเลยอะ ก็หมดเวลาลงแล้วพบกับอีฉันมาดามนัทได้ใหม่ในครั้งหน้า
โลกมนุษย์ก็จะยังคงน่าอยู่ ทะเล ก็มีชีวิต
สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง